สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ พบกับผมนะครับ ชีววิถีเกษตร ไทยบ้านนะครับ คนบ้านนานะครับ วันนี้พา มาดูผักหวานป่า เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ตอนนี้ก็จะต้องเริ่มนะครับ เริ่ม แต่งยอดแต่งใบแล้วนะครับนะครับ แต่งยอดแต่งใบใส่ปุ๋ยนะครับ ฉีดฮอร์โมนนะครับต่างๆนะครับ นี่เป็นผักหวานที่ ที่สวนนะครับ เราปลูกไว้นะครับ ช่วงนี้ห่างหายนะครับ ห่างหาย ไปนานนะครับ เพราะว่าติด ติดเหตุภารกิจนะครับ บางอย่างนะครับ ต้องพักรักษาตัวนะครับ นานนะครับ ก็เลย มาได้ทำ คลิปวิดีโอนะให้ให้ชมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ ต้องพักรักษาตัวหลายเดือนนะครับผม วันนี้ก็เลยนะครับมีโอกาส พามาดูสวนผักหวานป่านะครับ มาดูเทคนิคนะครับ ต่างๆนะครับ การปลูกผักหวานป่านะครับ อย่างไรนะครับให้ ได้ผลนะครับ ผักหวานป่าเป็นผักเป็นต้นพืชที่ ปลูกยากนะครับ พอสมควรนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ถ้าเรารู้เทคนิค ต่างๆนะครับผม ครับ นี่เราปลูกก็ หลายปีแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามานะครับ ดูเทคนิคนะครับที่ คิดค้นขึ้นมานะครับ นะครับ เทคนิคดีๆนะครับ เราต้องสรรหานะครับ อันนี้เป็นผักหวานป่าปลูกคู่กับต้นชะอมนะครับ ชะอมแล้วก็สามารถที่จะเก็บยอดได้ด้วยนะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับผม ตัวหนึ่งนะครับที่ดีนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะเก็บยอดได้ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเทคนิคนะครับดีๆ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมจะมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือนะครับการ บังคับนะครับให้ ผักหวานป่านะครับ ออกยอดนะออกกิ่งนะครับ ออกยอดออกกิ่งกระโดงนะครับ นะครับ จะทำอย่างไรนะครับนะครับ มาดูวิธีการนะครับ ผมจะใช้วิธีการนะครับ ใช้วิธีการควั่นกิ่งนะครับผม ก็ใช้เทคนิคตัวนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคที่ เห็น ทำกับมะนาวนะครับ เห็นเขาทำกับมะนาวนะครับ ถ้าเราควั่นกิ่งนะครับ มะนาวนะครับ มันจะออกยอดนะครับ ออกยอดใหม่นะครับ แต่กิ่ง แตกใบนะครับ แล้วก็มีดอกนะครับ ผมก็เลยมาทดลองนะครับ ทดลองนะครับ มาลองควั่นกิ่งกับต้นผักหวานป่านะครับ ลองดูว่ามันจะมีผลเช่นไรนะครับ การบังคับนะครับ ให้ผักหวานป่านั้น แตกยอดนะครับ ออกกิ่งกระโดงใหม่นะครับ นอกเหนือจากการที่ผมเคยทำไว้ให้ดู คลิปคลิปก่อนๆนะครับ จากการโน้มกิ่งนะครับ โน้มกิ่งตัดยอดนะครับ นะครับ โน้มกิ่ง เพื่อให้ มันออกนะครับ กิ่งกระโดงใหม่นะครับ วิธี อีกตัวหนึ่งที่ผมได้ทดลองก็ได้ผลนะครับ ก็คือการควั่นกิ่งนะครับ การควั่นกิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดู ว่าว่ามันจะออกผลจริงไหมนะครับ ควั่นกิ่งนะครับ เพื่อให้ออก กิ่งกระโดงตามที่เรา ต้องการนะครับผมจะให้มันออกตรงไหนนะครับ เราก็ไปควั่นกิ่งบริเวณนั้นนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าแล้งแล้วนะครับ จะต้อง แต่งใบนะครับ แต่งใบเพื่อ ให้ออกยอดเก็บยอดนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า มันออกเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับกิ่งที่ผม ได้ทดลองควั่นกิ่งนะครับ นะครับ เราใช้ เลื่อยนะครับ เลื่อย ตัดกิ่งไม้นะครับ มาเลื่อยนะครับ หรือใช้คัตเตอร์ ตัดออกนะครับ พอเราควั่นกิ่งนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนะครับ ประมาณเกือบคืบหนึ่งหรือประมาณคืบหนึ่งนะครับ มันก็จะมีกิ่ง หรือมียอดออกนะครับ นะครับ เราก็จะสามารถที่จะบังคับ ให้ออกนะครับ ให้ออกบริเวณนี้นะครับผม เป็นการควั่นกิ่งนะครับ ใช้เลื่อยนะครับ เลื่อย เลื่อยตัดกิ่งนะครับ เล็กๆนะครับ ใหญ่ๆก็ได้นะครับ ผมผมทดลองนะครับ ก็ออก ได้ผลดีนะครับนะครับ ตรงนี้นะครับชุดหนึ่งนะครับ ก็ออกแล้วครับตัวนี้ ตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะครับกำลังจะเริ่มจะออกแล้วครับ นะครับ เป็นการควั่นกิ่งนะครับ นะครับ ลองดูนะทดลองดูนะครับ เทคนิคต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็นะครับควั่นกิ่ง เนี่ยเริ่มออกแล้วครับนี่ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ควั่นกิ่งนะครับ เขาก็จะไม่ออกยอดออกกิ่งแบบนี้นะครับ ออกยอดกิ่งกระโดดแบบนี้นะครับ เขาก็จะไปออกยอดตามอ่า ตามอ่าตามตามปลายนะครับ ปลายกิ่งนะครับ แทนนะครับ นะครับนี่เห็นไหมครับ ดูตรงนี้นะครับ เห็นชัดเจนเลย นะครับ ผมควั่นกิ่งอยู่ประมาณเกือบคืบหนึ่งนะครับ ครับ ข้ามกิ่งนะครับ เว้นนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณใต้ตานะครับ ใต้ตานะครับเขาก็จะออกกิ่ง กิ่งใหม่ทันทีเลยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับผมก็เว้นนะครับ นะประมาณคืบหนึ่งนะครับ นะครับเหนือนะควั่นกิ่งเหนือใต้ตานะครับ เขาเขาก็จะออกกิ่งกิ่งใหม่นะครับกิ่งกระโดงนะครับ ดูนะครับผม นะครับดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เริ่มออกแล้วครับ นะครับ ผมควั่นกิ่งเห็นไหมครับประมาณคืบหนึ่งนะครับ เว้นช่วงนะครับบริเวณที่เราจะให้มันออกกิ่งนะครับถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ แถวนี้จะไม่มียอดนะครับไม่มีกิ่งเลยนะครับไม่มีเขาก็จะไปออกอยู่ตามปลายปลายนะครับ ปลายกิ่งปลายยอดของเราที่เราตัดแต่งนะครับผม นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ออกแล้วครับ อ่านะครับออกแล้วนะครับผม เป็นการควั่นกิ่งบังคับกิ่งกระโดงใหม่นะครับ ครับ เทคนิคนะครับ ดีๆนะครับการทดลองนะครับตัวนี้ นะครับควั่นเหนือใต้ตานะครับนิดนึงนะครับเขาก็จะมีกิ่ง กิ่งกระโดงออกมาทันที นะครับผมเห็นไหมครับ นะครับตรงนี้ก็เริ่มออกแล้วนะครับ ควั่นกิ่งบริเวณนี้นะครับ นะครับตรงนี้นะครับก็เริ่มจะใกล้จะออกแล้วนะครับ นะครับแล้วเขาก็จะแตกกิ่งกระโดงนะครับ ครับเห็นไหมครับแตกกิ่งกระโดงนะครับ นะครับหนึ่งสองแล้วครับสามแล้วครับนี่ก็จะออกอีกครับสี่นะครับ นะครับ ห้านะครับกำลังจะออก ครับเป็นเทคนิคการควั่นกิ่งนะครับ นะครับการควั่นกิ่งจะ เราอย่าไปควั่นให้มันใหญ่จนเกินไปนะครับหรือลึกจนเกินไปนะครับ ใช้เลื่อยนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าวิธีการทำเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงนี้ผมทำ บริเวณ ยอดนะครับยอดกิ่งกระโดงใหม่นะครับ ผมว่าจะเดี๋ยวผมจะลองนะครับลอง บริเวณแถวแถวโคนนะครับประมาณนี้นะครับ แถวแถวนี้นะครับมันจะออก อ ตามโคนนะครับ หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูนะครับเทคนิคการทำเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับอุปกรณ์ที่มีนะครับก็เป็นใช้นะครับ ใช้เลื่อยนะครับตัดกิ่งไม้นะครับอันเล็กอันใหญ่ก็ได้นะครับอันนี้ใช้ผมใช้อันใหญ่อันเล็กนะครับ เราจะทดลองนะครับ บริเวณแถวโคนโคนนะครับว่าบริเวณโคนนะครับ นะครับ มันจะมีกิ่ง กิ่งใหม่ออกหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวจะทำกับต้นนี้ให้ดูนะครับ นะครับต้นนี้นะครับ วิธีการเลื่อยนะครับเราก็จะเลื่อยนะครับ อย่าให้ลึกจนเกินไปนะครับ นะครับให้แค่ ประมาณนะครับประมาณ เปลือกนะครับเปลือกนะครับ นะครับเดี๋ยวจะเลื่อยนะครับผมเลื่อยเลยครับ นะครับเลื่อยไปเบาๆนะครับ นะครับอย่าไปเลื่อยให้มันลึกนะครับ ถึงนะครับถึง เนื้อไม้นะครับ ให้ถึงแค่ประมาณเนื้อเยื่อก็พอนะครับ ครับ นะครับผม นะครับ เราเอาแค่ประมาณแค่เปลือกนะครับเปลือกออกนะครับ ครับอย่าให้มันลึกจนเกินไปนะครับจนถึงเนื้อไม้นะครับหรือเนื้อไม้ลึกจนเกินไปนะครับ นะครับเพราะว่า สักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะประสานกันนะครับเป็นเนื้อเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับ เทคนิค การควั่นกิ่งนะครับ นะครับผมนำเทคนิคตัวนี้นะครับมาจากการควั่นกิ่งของมะนาวนะครับ ดูมาทดลองดูนะครับก็ได้ผลดีมากเลยครับ เราก็จะเลื่อยนะครับ อย่าเลื่อยให้ลึกจนเกินไปนะครับผม นะ นะครับ ประมาณคืบหนึ่งนะครับหนึ่งคืบนะครับหรือ บริเวณที่เราต้องการให้มันออกยอดนะครับ นะครับเหลือหรือว่า เหนือใต้ตานะครับนิดนึงนะครับผมตรงนี้นะครับหนึ่งชุดนะครับ ครับ ครับเดี๋ยวจะลองตรงนี้อีกหนึ่งชุดนะครับ ครับบริเวณใกล้โคนเลยครับถ้าเขาออกบริเวณนี้นะครับเราก็สามารถที่จะสามารถแต่งทรงพุ่มได้นะครับ ให้มันเป็นทรงพุ่มนะครับ ครับ ถ้าเราไม่ตัดยอดนะครับแต่งกิ่งนะครับไม่ตัดกิ่งออกหรือว่าตอนนะครับ ตัดยอดเขาก็จะไม่ แตกยอดนะครับแตกยอดแตกกิ่งออกมาให้ให้เห็นนะครับ เราก็เลยมาทดลองนะครับ การควั่นกิ่งนะครับ ผมใช้เทคนิคตัวนี้มาจากการ ควั่นกิ่งมะนาวนะครับ กิ่งมะนาวถ้าเราจะทำให้มันออกนอกฤดูนะครับเราก็สามารถที่จะควั่นกิ่งนะครับอ่านนะครับตรงนี้นะครับ หนึ่งชุด นะครับตรงนี้นะครับ ครับ สามจุดหนึ่งสองสามนะครับ จะให้ จะบังคับให้ออกกิ่งกระโดงนะครับ บริเวณโคนต้น นะครับของผักหวานป่านะครับผม นะครับเราจะทำตรงนี้อีกก็ได้นะครับหรือตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ จะให้นะครับให้เขาออกกิ่งกระโดงบริเวณไหนนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวมาติดตามนะครับว่า มันจะออกได้ไหมนะครับ ตามที่เรา ควั่นกิ่งหรือเปล่านะครับเทคนิคดีๆนะครับผม ครับห่างหายไปนานนิดนึงนะครับต้อง อขออภัยด้วยนะครับเพราะติด ภารกิจนะครับ เกิดเหตุ นะครับ ไม่คาดคิดนะครับ เราต้องระวังนะครับ นะครับ นะครับ นิดนึงนะครับ ต้องพักรักษาตัวหลายเดือนนะครับก็เลยไม่ได้ ออกมาทำคลิปวิดีโอหรือมาดูสวนนะครับเพราะว่าเดินทางจะยากช่วงนี้ก็พอไปไหนได้นะครับ ได้แล้วหนึ่งชุดนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะควั่นอีกชุดหนึ่งตรงนี้นะครับผม ครับใช้เลื่อยนะครับ ใช้เลื่อยตัดกิ่งไม้นะครับ เลื่อยเอานะครับหรือใช้คัตเตอร์นะครับ ควั่นกิ่งนะครับลอกเปลือกออกก็ได้นะครับ แต่ผมทดลองแล้วนะครับการใช้ คัตเตอร์จะค่อนข้างจะยากนะครับ มันจะแกะเปลือกยากนะครับ เพราะว่าบางจุดเปลือกมันจะหนา นะครับ ไม่ต้องให้ลึกจนเกินไปนะครับวิธีการทำนะครับ อ่านะครับได้แล้วครับหนึ่งชุดนะครับ นะครับ ครับชุดนี้เราจะให้มันออกประมาณชุดตรงนี้นะครับ นะครับจะลองดูว่ามันจะออกแบบไหนนะครับ นะครับมันจะออกตามอ่า ตามตานะครับตากิ่งนะครับตากิ่งนะครับตากิ่งแบบนี้นะครับ ตากิ่งแบบนี้แบบนี้นะครับตากิ่ง นะครับผม ควั่นบริเวณใต้ตานะครับ นะครับ มันก็จะออก กิ่งกระโดงนะครับกิ่งใหม่นะครับถ้าออกบริเวณนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ แต่งทรงพุ่มได้นะครับผมทดลองนะครับทดลองดูก็ได้ผลดีมากเลยครับ นะครับ กิ่งก้านสาขามันเยอะนะครับเราก็สามารถที่จะ เก็บยอดได้เยอะนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยฉีด ฮอร์โมนน้ำนะครับ เพิ่งได้ยอดนะครับจะเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับผม ครับต้นนี้ผมก็ทำนะครับ ทำไว้แล้วนะครับด้านบนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันออกยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ออกกิ่งกระโดงนะครับอันนี้คือกิ่งกระโดงนะครับ เห็นไหมครับผมจะควานกิ่งนะครับประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับเขาก็จะออก ด้านล่างนะครับ บริเวณใต้ตานะครับ นะครับนี่ก็เริ่มออกแล้วครับนี่ ครับเริ่มออกแล้วครับ นะครับฝั่งนี้ก็ออกแล้วครับกิ่งใหญ่เลยครับ นี่ครับผมยาวแล้วครับ ครับ นี่ครับผม เป็นกิ่งกระโดงนะครับ นะครับมันจะออกบริเวณใต้ตานะครับผม นี่เราจะควั่นกิ่งนะครับเหนือใต้ตา นะครับนิดนึงนะครับมันก็จะออก มันก็สามารถที่จะออกกิ่งใหม่นะครับนี่ครับออกมาแล้วก็สามกิ่งเห็นไหมครับ หนึ่งสองสามนะครับผมเนี่ยผมก็ทำลองลองดูนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับออกแล้วครับ นะครับนะครับกิ่งที่ผมคว้านนะครับ คว้านไว้นะครับ นะครับมันก็จะเริ่มออกเห็นไหมครับ ครับ สวยงามมากครับกิ่งกระโดงใหม่นะครับ นะครับนอกจากการที่ผมเคยทดลองการ การโน้มต้นนะครับโน้มต้น นะครับโน้มต้นนะครับหรือว่า โน้มกิ่งนะครับ วิธีการคว้านกิ่งก็ได้ผลดี มากเลยนะครับผม สุดยอดเลยครับเนี่ยต่อไปเราก็จะมีกิ่งนะครับ เยอะขึ้นนะครับจำนวนยอดเราก็จะมากขึ้นนะครับ สักพักหนึ่งแผลเขาก็จะประสานกันนะครับเดี๋ยวก็จะติดกันเหมือนเดิมนะครับ เขาก็จะมียอดนะครับอันนี้ยอดใหญ่เลยครับเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับบริเวณนี้ครับจะไม่มีอะไรเลยนะครับ มันก็จะไม่มีกิ่งไม่มีกิ่งกระโดงนะครับกิ่งกระโดงมันก็จะออก อ่าส่วนมากถ้าเราไม่ไม่อ่าไม่แต่งกิ่งแบบนี้นะครับมันก็จะ ออกกิ่งกระโดงแค่ยอดสองยอดนะครับถ้าเราไม่โน้มนะครับโน้มต้นโน้มกิ่งนะครับ มันก็จะไม่มียอดออกนะครับมันก็จะออกยอดตามปลายนะครับ ครับตามปลายยอดแบบนี้นะครับแค่นั้นเองนะครับผมเป็นเทคนิคดีนะครับ ควั่นกิ่งนะครับผม ครับ ใช้เลื่อยนะครับ ใช้เลื่อยนะครับเลื่อยตัดกิ่งไม้นะครับอันใหญ่ก็ได้นะครับอันเล็กก็ได้นะครับผมมีอันเล็กนะครับ ทดลองดูนะครับเป็นเทคนิคดีๆนะครับ จากผมนะครับชีววิถีเกษตรพอเพียงนะครับ วิถีไทยบ้านคนบ้านนานะครับ นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับแล้วก็ติดตามนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็ต้องพักรักษาตัวนิดนึงนะครับ ครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆอะไรมาให้ชมอีกก็ รอรอดูนะครับ สักพักหนึ่งนะครับผมให้อาการดีกว่านี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับกับชีววิถีเกษตร พอเพียงนะครับ วิถีไทยบ้านคน บ้านนาครับ สวัสดีครับ